นับถอยหลัง 7 สิงหาคมนี้จะเป็นวันชี้ชะตาพรรคก้าวไกล เพราะเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยคดียุบพรรคกรณีถูกกล่าวหาว่าล้มล้างหรือปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองหรือไม่ โดยสาเหตุที่พรรคก้าวไกลเดินทางมาถึงจุดนี้ เนื่องจากมีผู้ไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลมีนโยบายหาเสียงเพื่อแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 49 หรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้ช่วงปลายเดือนมกราคม 2567 ศาลรัฐธรรมนูญเคยมีมติเอกฉันท์ชี้ว่าพิธาและพรรคก้าวไกลมีพฤติการตามที่ถูกกล่าวหาจริง โดยยกตัวอย่างเคสสำคัญในกรณี 40 สส ร่วมกันลงชื่อยื่นแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาในสภาชุดก่อน ทำให้ศาลสั่งพิธาและพรรคก้าวไกลยุติการกระทำดังกล่าวโดยทันที แต่เรื่องยังไม่จบเมื่อมีผู้ไปร้องยังกกต.ให้ไต่สวนเรื่องนี้ต่อว่าเข้าข่ายล้มล้างหรือปฏิปักษ์ต่อการปกครองหรือไม่ ซึ่งกกต.ใช้ระยะเวลาราว 3 เดือนก่อนจะมีมติส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยประเด็นนี้ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายต่อการตีความข้อกฎหมายของกกต.โดยเฉพาะสิ่งที่พรรคก้าวไกลมองว่ากกต.ดำเนินการเร่งรัดใช้ทางด่วนในการยื่นคำร้องข้อกล่าวหายุบพรรคขณะเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวคลื่นใต้น้ำภายในพรรคก้าวไกลอย่างต่อเนื่องโดยมีกระแสข่าวว่าบรรดาสสบางส่วนได้รับการติดต่อเพื่อแปลงโฉมเป็นงูเห่าหากก้าวไกลถูกยุบพรรคในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ ซึ่งประเด็นนี้เองที่แกนนำก้าวไกลหลายคนยอมรับตรงกันว่าภายในพรรคมีงูเห่าจริงแต่ยังระบุจำนวนที่แน่นอนไม่ได้อย่างไรก็ตามในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ศาลรัฐธรรมนูญขอพยานหลักฐานจากกกต.และพรรคก้าวไกลรวมถึงขอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นทำให้ที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลได้เรียกประชุมสสและแกนนำพรรคอยู่บ่อยครั้งเพื่อเตรียมการฉากทัศน์ใหม่หากพรรคต้องมีอุบัติเหตุทางการเมืองในอนาคตถึงแม้พริษฐ์ วัชรสินธุสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลยืนยันว่าได้เตรียมพรรคใหม่ไว้รองรับแล้วแต่ก็เป็นชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคยังแสดงความมั่นใจว่าก้าวไกลจะได้อยู่รอดต่อไปถึงขั้นว่าหลังจากวันที่ 7 สิงหาคมซึ่งเป็นวันที่ศาลนัดฟังคำวินิจฉัยคดีไปแล้วตัวเองจะกลับเข้ามาสภาอีกครั้งเพื่อตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีด้วยโดยสาเหตุที่ชัยธวัฒน์มั่นใจเช่นนั้นนอกเหนือจากพยานหลักฐานที่ส่งไปต่อสู้คดีในชั้นศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นกระบวนการทางกฎหมายของกกต.
ที่อาจกระทำไปแบบลัดขั้นตอน จนอาจเข้าข่ายยื่นคำร้องโดยมิชอบหรือไม่ แต่หากก้าวไกลต้องถูกยุบพรรคจริง ก็มีกระแสว่านอกจากจะเตรียมพรรคสำรองไว้แล้ว ยังมีการเตรียมชื่อหัวหน้าพรรคคนใหม่ ตั้งแต่สิริกัญญาตันสกุล สสบัญชีรายชื่อในฐานะรองหัวหน้าพรรค ดร.ต้น วีรยุทธ์การชูฉัตรจากทีมเศรษฐกิจทันสมัย และดร.โจ ชัยวัฒน์สถาวรวิจิตร สสบัญชีรายชื่อ ว่ากันว่าขณะนี้ทั้ง 3 ชื่อยังไม่ได้ถูกเคาะอย่างเป็นทางการ เพราะต้องผ่านกระบวนการโหวตเลือกของสสในพรรคเสียก่อน ท่ามกลางกระแสว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่จะมาจากผู้ที่เป็นสสขณะนี้ แต่ไม่ว่าผลคำวินิจฉัยจะออกมาอย่างไร แต่ขณะนี้พรรคก้าวไกลกำลังเผชิญชะตากรรมต่อคดีสำคัญว่าจะถูกยุบพรรคหรือไม่ ดังนั้นวันที่ 7 สิงหาคมนี้จะเป็นวันกำหนดอนาคตพรรคสีส้ม เพราะไม่ว่าข้อสรุปจะออกมาอย่างไร ย่อมมีผลสะเทือนต่อดุลยภาพทางการเมืองไทยแน่นอน